สวัสดีครับ ช่วงนี้ผมเห็นเพื่อนกำลังพูดถึง Popcat กันนะครับ ก็น่าจะเป็นเกมอย่างหนึ่งนะแต่ผมไม่ได้เล่นด้วยหรอก แต่รู้ว่ามันเป็นเกมนะครับ ผมก็เลยเอามาเปลี่ยนเป็นคณิตศาสตร์เล็กๆ น้อยๆให้ฟังนะ แล้วก็มาเล่าเกี่ยวกับจำนวนที่มันอยู่ใน Popcat นะครับ ก็คือสมัยก่อนเนี่ยเรามีการสร้างรหัสลับนะ โดยการเปลี่ยนจากตัวอักษรเนี่ยเป็นตัวเลขแทนนะครับอย่างเช่นในรูปเนี่ยก็คือผมเปลี่ยน Popcat เนี่ยโดยใช้ตัวเลขตามอันดับอักษรนะครับ ก็คืออย่าง P เนี่ยนะครับมันเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวที่ 16 ผมก็แทน P ด้วย 16 นะ ส่วน O นี่ก็คือตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวที่ 15 นะครับ ท่องไปตามปกติเลยครับ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z เนี่ย เราก็จะเห็นว่าตัว P อยู่ตัวที่ 16 นะครับ แล้วก็ตัว O อยู่ตัวที่ 15ทำนองเดียวกันครับ พวกเนี่ย C ก็เป็นตัวที่ 3 A เป็นตัวที่ 1 T เป็นตัวที่ 20 ดังนั้นถ้าเราเปลี่ยน Popcat ให้เป็นรหัสลับเนี่ยนะครับ โดยใช้ตัวเลขแทนเนี่ยตามลำดับอักษรเนี่ย ก็คือ P คือ 16 แถวนี้นะครับ แล้วก็ O ก็คือ 15 นะครับ แล้วก็ P ก็คือ 16 นะครับ แล้วก็ C คือ 3 A คือ 1 นะครับ แล้วก็ T คือ 20 ดังนั้น Popcat เนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นรหัสนะให้มันเป็นตัวเลขเป็นจำนวนเนี่ยนะครับ มันก็จะออกมาเป็น 1615163120 นะครับ จากนั้นเนี่ยถ้าเราเอาจำนวนเนี่ยนะครับไปแยกตัวประกอบ มันก็จะออกมาเป็น2กำลัง4คูณ5คูณ29คูณ743 แล้วก็คูณ 937 ซึ่งก็มีสมบัติที่น่าสนใจบางประการนะในทฤษฎีจำนวนก็คือว่าไอ้3ตัวนี้นะครับ มันเป็นจำนวนเฉพาะที่เรียกกันว่า Sophie Germain prime นะครับมีสมบัติพิเศษอะไรบางอย่าง ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้ไม่ใช่จำนวนเฉพาะเนาะสองกำลังสี่ไม่ใช่แต่2เนี่ยใช่แน่นอนนะเป็นจำนวนเฉพาะที่เล็กที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่าตัว2กำลังสี่ก็มีความน่าสนใจครับ เพราะว่าพอบวก 1 ปุ๊บเนี่ยเป็น Fermat prime นะเป็นจำนวนเฉพาะชนิดพิเศษอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเอาไอ้ตัวเนี้ยกับอีกตัวที่เรายังไม่ได้ identify มานะ คือ 3 ตัวนี้เป็น Sophie Germain prime ละ ส่วนถ้าเอาตัวนี้กับตัวนี้บวกกันก็ได้ Sophie Germain prime เหมือนกันนะครับ ส่วน 937 นะครับ เป็นจำนวนเฉพาะอีกตัวหนึ่งแต่ว่ามันไม่ใช่ Sophie Germain prime แต่พอดูว่ามันเป็นจำนวนเฉพาะตัวที่เท่าไหร่นะครับ ไล่ไปตั้งแต่ 2 3 5 7 11 13 17 19 เนี่ยไปไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง 937 เนี่ย เราจะเห็นว่า 937 เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะตัวที่ 159 ครับ และ 159 เนี่ยมันเป็น Sophie Germain prime ด้วยนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าพอเราแปลง Popcat เนี่ยเป็นจำนวนเนี่ยมันก็มีสมบัติพิเศษอะไรบางอย่างที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ โดยที่ตัว Popcat ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าที่จริงเวลาเขาเล่นเกมอันเนี้ยรู้แค่ว่าเป็นเกมที่เขากำลังเล่นกันอยู่นะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเล่นกันยังไง แต่ว่าตัวจำนวนเนี่ยนะที่เกิดจากการ สร้างจากการแปลง Popcat เป็นรหัสลับก็มีสมบัติทางจำนวนที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ คราวนี้ไอ้พวก Sophie Germain prime กับ Fermat prime นี่มันน่าสนใจยังไง อย่างเช่นคำว่า Fermat ก่อนนะ Fermat คือชื่อนักคณิตศาสตร์นะแล้วก็แต่เป็นนักคณิตศาสตร์มือสมัครเล่นนะครับที่เก่งมากอยู่เหมือนกันนะ อาชีพหลักก็คือเขาเป็นนักกฎหมายนะแต่ว่าเขาก็สนใจคณิตศาสตร์ด้วย แล้วก็ทำคณิตศาสตร์คล้ายๆเป็นงานอดิเรกหรือเปล่า หรือว่าจริงๆก็งานหลักแหละนะ ก็คือเป็นทั้งนักกฎหมายทั้งคณิตศาสตร์แล้วกัน Fermat เนี่ยเขาตั้งจำนวนขึ้นมานะ ก็คือตัวนี้เดี๋ยวนะ ขอเพิ่มหน้าอีกหน้าหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ2กำลัง2ยกกำลัง n บวก1เนี่ย เขาบอกว่าตัวเนี้ยมันเป็นจำนวนเฉพาะเสมอสำหรับทุก n ตั้งแต่ 0 ซึ่งถ้าเกิดเราลองนะครับ2กำลัง2กำลัง0บวก1เนี่ย มันก็ออกมาเป็น 3 เป็นจำนวนเฉพาะจริงๆนะครับ แล้วก็2กำลัง2กำลัง1บวก1เนี่ย มันก็ออกมาเป็น 5 เป็นจำนวนเฉพาะจริงๆ ถ้าเราลองแทนนะครับ พวก n เป็น 2 3 4 5 เนี่ยนะครับอ๋อไม่ใช่ 2 3 4 นะเราก็จะเห็นได้โดยง่ายนะครับไม่ก็คือไม่ยากเกินไปอะว่ามันเป็นจำนวนเฉพาะจริงๆนะครับ แต่กรณีที่ n เท่ากับ5เนี่ยแหละนะ คือ Fermat ดันบอกว่าตรงนี้เป็นจำนวนเฉพาะเสมอนะสำหรับทุก n เลย แต่ว่าเวลาที่จริงแทน n เท่ากับ5ตัวเลขมันเยอะมากนะครับ เพราะว่าพอ2กำลัง2กำลัง5บวก1เนี่ยมันเป็น2ยกกำลัง32บวก1โอ้มันเป็นพันล้านแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าไม่มีคอมพิวเตอร์เนี่ยแยกตัวประกอบไม่ออกหรอก ไม่รู้หรอกว่าตกลงเป็นจำนวนประกอบหรือจำนวนเฉพาะ แล้วในสมัย Fermat เนี่ยมันยังไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับดังนั้นก็ค่อนข้างตรวจสอบยากอยู่เหมือนกัน แต่ว่าออยเลอร์มาเหนือเมฆนะ แบบว่าสมัยออยเลอร์ก็ยังไม่มีเครื่องคิดเลขนะครับ แต่ออยเลอร์แยกตัวประกอบให้ดูเลยว่า 2 ยกกำลัง 32 เนี่ย หรือว่าไอ้ Fermat number เวลา n เป็น 5 เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่จำนวนเฉพาะแบบที่ Fermat เข้าใจนะ คือแยกตัวประกอบให้ดูเลยนะครับแล้วก็ในสมัยปัจจุบันเนี่ยโดยการใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยนะ เพราะว่าเรามีคอมพิวเตอร์แล้วนี่ พอเราตรวจสอบดูเราก็จะเห็นว่าตัวที่ Fermat คิดว่าเป็นจำนวนเฉพาะเสมอเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นจำนวนประกอบมากกว่า ดังนั้นก็มีความเชื่อว่าที่จริงเนี่ย ตัวนี้น่าจะส่วนใหญ่น่าจะเป็นจำนวนประกอบมากกว่าจะเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ แต่ก็ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้นะครับว่ามันมี n อยู่จำนวนอนันต์ที่ทำให้ตัวเนี้ยเป็นจำนวนประกอบนะครับ แล้วก็ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่ามี n อยู่จำนวนจำกัดหรืออนันต์ที่ทำให้ตัวนี้เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ ดังนั้นไอตัว Fermat number หรือ Fermat prime ก็มีอะไรที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน เพราะว่า มีปัญหาที่ยังไม่มีใครแก้ได้อยู่ ที่เกี่ยวกับ Fermat prime กับ Fermat number เนี่ยนะครับ ส่วน Sophie Germain prime ก็ยากเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่จริงก็สำคัญด้วย Sophie Germain prime ก็คือ ตัวที่ p กับ 2p บวก1เนี่ยนะครับ เป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่นะครับ เช่น 5เนี่ยนะครับ เวลาเราเอาคูณ 2 แล้วบวก1เนี่ยมันก็จะเป็น 11อย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะเรียกว่าไอ้ตัว 5เนี่ยนะครับ มันเป็น Sophie Germain prime ดังนั้นตรงนี้ผมถึงเขียนว่า 5 เป็น Sophie Germain prime นะครับ ส่วน 29 เช่นกันนะ ถ้าเราเอา 29 เนี่ยคูณ 2 แล้วบวก 1 นะครับ มันออกมาเป็น 59 ก็เป็น prime อีกนะ ดังนั้นเราก็จะเรียกว่า 29 เนี่ยเป็น Sophie Germain prime นั่นเองนะครับ ตัวอื่นก็ลองเช็คดูได้นะครับว่า เช็คไม่ยากนะ ตัวเลขไม่เยอะ แล้วก็เราก็มีเครื่องคิดเลขแล้วนะ สมัยนี้ ดังนั้นพวกนี้สามารถเช็คได้ไม่ยากเลยนะครับ โดยใช้คอมหรือเครื่องคิดเลขที่เรามีอยู่แล้วที่บ้านนะครับ หรือเปิดตาราง search Google เนี่ยมีหลายวิธีมากเลยนะครับสรุปนะครับว่า Sophie Germain prime เนี่ยก็คือจำนวนเฉพาะ p นะครับที่เอาคูณ 2 แล้วบวก1เนี่ยก็ยังเป็น prime อยู่นะเป็นจำนวนเฉพาะอยู่ อันนั้นเรียกว่า Sophie Germain prime แล้วก็มี conjecture นะครับปัญหาที่ไม่มีใครแก้ได้นะในตอนนี้ว่ามันมี Sophie Germain prime อยู่เป็นจำนวนอนันต์หรือจำนวนจำกัดนะคือเรารู้แค่ว่าจำนวนเฉพาะเฉยๆเนี่ยที่ไม่ได้มีสมบัติพิเศษนะมีอยู่จำนวนอนันต์ แต่จำนวนเฉพาะที่มีสมบัติพิเศษแบบที่เรียกว่า Sophie Germain prime เนี่ยเราไม่รู้ว่ามี จำนวนจำกัดหรือจำนวนอนันต์ เราเดาว่ามีจำนวนอนันต์ แต่ว่าก็ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้นะครับ ดังนั้น Sophie Germain prime เนี่ยก็มีความน่าสนใจอยู่อีกเหมือนกัน สรุปว่า Popcat เนี่ยพอแปลงเป็นจำนวนปุ๊บแยกตัวประกอบออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นจำนวนเฉพาะที่เป็นตัวประกอบของ Popcat เนี่ยนะครับเต็มไปด้วยสิ่งที่น่าสนใจต่างๆนะครับ ดังนั้นเกมเนี่ยไม่รู้ว่าสนุกหรือว่าไม่สนุกอะไรผมก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าจำนวนที่เกี่ยวข้องกับ Popcat ก็ดูน่าสนุกสนานอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้นะครับ ผมขอโฆษณานิดนึงแล้วกันนะ อันนี้ YouTube คงรู้จักอยู่แล้วเพราะผมจะเอาลง YouTube แต่ว่าถ้าใครชอบแบบอ่านก็ติดตามใน Facebook ได้นะครับ ชื่อ Math and Education นะครับ ซึ่งผมก็ใส่ลิงก์ไว้ในตรง ในหน้า YouTube เหมือนกันนะ ตรง About นะครับ หรือจะ search โดยตรงใน Facebook ก็น่าจะเจอเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ดังนั้นคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ